เข้าหมุนทุกคนเข้าหมุน โอ้ยหนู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 ทุกคน นี่นี่ หาไม้มาตีก่อนทุกคน โอ้เรียบร้อยเลยทุกคนเลยเรียบร้อย เรียบร้อยทุกคนเลย นะ นะ หนักคักแท้ น้ำยังโอเวอร์เวิร์ดนะทุกคน ฮะ ทักทายสบายดีสวัสดีเมื่อสุขุสุคน พบพอกันตอนเช้าทุกคนเลยมื้อนี้ ไป สิพาทุกคนไป หายามแฮ้วหนูทุกคนเลยหรือว่ายามโมงหนูก่อนมื้อนี้นะ แล้วก็ ไปยามบักลั่นทุกคนบักลั่นเฮาซื้อ สามลาง อัน แฮ้วหนูก็ พอดีสิบ สิบแปดลางทุกคนเลย ไปเบิ่งน้ำเดียว ลงมากันแดดแห้งกันทุกคนเลย ไปเบิ่งลางทบิดทุกคนเลย อยู่นี่ น่ะอยู่หันทุกคน ลางทบิด หมูทื่อทุกคนเลย นะด้านมันนะเก่งๆอยู่ มัน น่าสิบ่ได้มาทุกคนมันน่าสิบ่ได้เที่ยวนะนะ จากด้านเก่าจากด้านใหม่ทุกคน มื้อนี้มันบ่ได้ผ่านทุกคนเลย โมงเฮายังปกติอยู่นะ ไปไปลุ้นเดี๋ยวหลังต่อไปทุกคนเลย จากสิได้เลยแล้วเพราะว่า อัน ด้านหนูกะหรือว่าทางหนูกะมัน มันบ่ทันได้ห้อมทุกคนได้เข้ามันยังกว้างนะ เข้ามันยังกว้างมัน หลายทางลง มาเบิ่งหลังนี้ทุกคน หลังที่สอง คือเก่าทุกคนเลย โอ้หนูนะมันเที่ยวนี่ทุกคนเลยเมื่อคืนนี้นะ มันผ่านมานี่ นะทางมันนะ ลอดลอดลงไปนี่ นะห้อยนะ มันยอมมันยอมไป หนูก็บ่เยอะไปเลยนะ น่าเป็นม่านเคิงโลนะทุกคนเลยไซส์นี่แหละ ไป หนูมันก็ยังบ่ลงยังลงบ่หลายทุกคนเลย แล้วก็เข้ามันก็ยังกว้างนี่ ฮอดบอลเซอร์บางลั่นนะทุกคนเลยอยู่นี่แหละ หลังหนึ่งอยู่นี่ จมเลยปะ เอออยู่นี่ทุกคนนะ เฮาพยายามแหวหนูก่อนทุกคนเลย เฮายามแหวหนู แต่นี่เลาะลงมานี่ บัด บัดขากลับลงมายังมาเอาทุกคนบางลั่นเฮา เดี๋ยวปาอันนี้ก่อน ล่างนี้ก็ บ่มีอาการไปเลยทุกคนเลย หนูมันย่าลงแล้วปะจัก หลังนี้ก็อยู่นี่ทุกคน ตัวนี้ก็ หลังนี้ก็อยู่ก็คือนี่ บ่ตื้อ ไปเบิ่งกันเดียวหลังต่อไปทุกคน อยู่นี่ทุกคน อยู่ห้องน้ำไหลนี่ บ่ทื่อ สมอยสมอยทุกคนเลย คืออยู่บ่ อ๋อห้อยหนูทุกคนเลย นะ นี่ ไปย่อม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 ไปนะ ขึ้นไปนี่เหวอยู่นี่ทุกคนเลยหลังนึงนะ ไปไปเบิ่ง มันผ่านปะ สมอยทุกคนหมดทึก นี่คือเก้าอยู่ มียังอีสองหลังนั่น มันสิผ่านเหวฮะบ่ ไปเบิ่งด่านมันอยู่นี่มันห้ามมึงเลย อืม โอ้พี่ห้ามพี่ทุกคนเลย นะ นี่ขี้ตมเป๊ะๆเลยนะ นี่ห้ามนี่ไปนี่ นะโอ้โต ห้ามบ่ได้ห้างเชื่อทุกคนในบ้านนี่อยู่นี่นะบ่ได้ลงมาเบิ่งใช่ไหม มื้อหน้ายังมาห้างเชื่อทุกคน มายามมื้ออื่นยังมาห้างเชื่ออยู่นี่นะ มันด้านด้านมันห้ามเฮอหน้าสองเฮอนี่ห้ามไปห้ามมา ไปไปเบิ่งสองลางนี่ทุกคน ลางนี่ก็บ่ถือทุกคนเด้อนะ บ่ถือ ไปไปเบิ่งอยู่นี่ทุกคน อยู่ห้องน้ำไหลนี่ลางหนึ่ง มีอากาศแล้วทุกคนมีอากาศแล้ว หาเหวบ่เห็นทุกคนเลย นี่เฮาเชื่ออยู่นี่ น้ำขุ่นมาเลย เรียบร้อยเลยทุกคนเรียบร้อยแล้ว เข้าหมุนทุกคนเข้าหมุน โอ้ยหนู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 ทุกคน นี่นี่ หาไม้มาตีก่อนทุกคน โอ้เรียบร้อยเลยทุกคนเลยเรียบร้อยเลย หาไม้มาตีเอาก่อน ได้เลยทุกคนได้เลย บอกกล้าบอกกล้าจับนะทุกคนยันครบ นะนะนะ เข้าตีนุ่มๆนุ่มอยู่ เรียบร้อยทุกคนเลย โอ้ย เฮาว้าเลยนะเห็นเฮาเห็นห้วยมาย่อมมาย่อมมาแต่พูทุกคนเลย มาแล้วนะ ขึ้นมานี่ทุกคน เฮามาห้องน้ำไหลนี่ เรียบร้อยจัดได้เฮาเลยทุกคนเลย จัดเฮาเลย นะ นะ เอาคนทุกคน โอ้มาเลย ลงมาแต่พูทุกคนเลย มาห้องกูเข้าอยู่นี่หากห้องจุดหนึ่งนะ นะ เกี่ยวเข้าคักเลย เรียบร้อยทุกคนเลย นะ ห่าง สับปลายก้อยนะทุกคนเลยบ่เยอะไปเลยนะไซส์นี่นะ ไซส์ประมาณครึ่งโลทุกคน เราเคยได้เนี่ยซำนี้นะมาติดเบิ่งประมาณครึ่งโลนี่แหละ นะมาเลยทุกคนเลยแต้มแรกเฮา โอ้มีห้อยทุกคนเลย มีห้อยถือกัดนะฮะนะ แผลไม่ไหม้เลย กัดผู้เจ้าวะเนาะหรือว่าหมู่มากัดผู้จักทุกคน ตัวนี้เป็นหนูเทิกทุกคนเลย มาแล้วทุกคน ไปอย่ามาบังลั่นก่อนทุกคนเลย บังลั่นเฮาอยู่นี่อยู่หนองนี่ มองหนูเขาก็ยังบ่เบิดนะทุกคนยังอยู่ เจ็ดหลาง เพราะว่ามันอยู่ฟ้านะ เฮาสิเอาบังลั่นอยู่นี่แหละ ลงไปปะไว้นี่ฮั่นทุกคนเลย บัดเฮากลับขึ้นมาละ เฮาเอานี่ละเมื่อเลยเอาบังลั่นอยู่นี่เมื่อเลย ไป ไปลุ้นไปเย็นน้ำเดียวทุกคนเลย ไปเย็นบังลั่นเฮา นะอยู่หลุมนี่ หนักคักแท้ น้ำยังโอเวอร์เบิร์ดนะทุกคน นี่ ขึ้นมาเลยทุกคน น่าสิบ่มีทุกคนเลยตัวนี้นะ หัวมันบ่ มันบ่หนักเลยนะ เอาสะเล่าก็ดังชอกชอกชอกเลยสิ ไปยามเหี่ยวทุกคน ไปยามเหี่ยวต่อทุกคนเลย อยู่นี่ อยู่เจน่านี่ ยังเห็นลักกระดี่อยู่ทุกคนเลย หมดถือแล้วรุ่นนี้นะ นะหมดถือทุกคน แหวหักกระเจ็ดหลางทุกคนเลย ยังอยู่หกหลางมานี่นะ นี่ ไปเบิ่งกันเดียว หลางนี่ก็บ่ถือทุกคนเลย ไปยังอยู่สองหลางผู้อยู่หลุมผู้ทุกคนแบบนี้นะ คือเอาแหวหลังนี้ ไปเชื่อนี่ทุกคนเชื่อแจนี่ ทางอรอดอรอดไปเลยนะ แล้วทุกคน เห็ดปกปกมันเป็นปกติมันนี่ มาหอดบางลำนี้ได้ทุกคนเลย เอา โอ้ยคือบ่แบบนี้สิทุกคนเลย นะ ฝูล่างอยู่ ไม้หักทุกคน ฮะ โอ้เขาลักยามประจักทุกคน คือไม้หักว่ะ สะเล่ามันก็บ่มีทุกคนเลย คือว่าตอนเฮาซักลงไปบ่ได้หักนะ นะ ไม้ตัวอันเฮาเสพเป็นนะทุกคนเลย ไม้ตัวเฮาเสพอย่าให้มันนั่นจมอยู่อันขี้ดินพุ่นนะคือมันแปะกับหน้าดินพุ่นนะมันหักทุกคนโอ้ยพลาดสองหลางเลยทุกคนบางลั่นเฮานะปะยังหลางหนึ่งทุกคนแหวยังสองหลางบางลั่นเฮายังหลางยังหลางยังหลางหนึ่งบางลั่นเฮามาเบิ่งแหวหนูอยู่นี่ทุกคนหมดทื่อทุกคนเลยปะยังหลางหนึ่งอยู่หลุมนี่ไปเบิ่งน้ำเดียวอีกทุกคนแหวอยู่นี่ทุกคนอยู่เจนี่หมดทื่อทุกคนเลยบ่เห็นห้อยหนูเลยเมื่อวานนี้เห็นห้อยหนูอยู่นะทีนี้มันบริเทวมื้อนี้ทุกคนนะโมงเขานะมาเบิ่งทุกคนนี่บางลั่นหลางสุดท้ายทุกคนเลย
ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
พูดลูกได้ตัวเดียว
ได้สองโตเนาะ
นี่ก็มีเห็นแค่เก้าโตร้อยโตจะหัน
เบาว่องทุกคนเลยบ่ถือบ่มีอืมสมอยวับทุกคนเลยของบ้างนี้ก็บ่กินบ่มีบ้างนี้เอาสะเล่าเบิ่งบ่าวว่องๆนี่กันมีมันหนักชึกๆเลยละเห็นแต่กระปูบ่ได้จักโตทุกคนเลยสามลางแต่เก้าบ่เคยพลาดนะแต่เก้านะโอ้ตัวนึงก็สองโตรถมื้อนี้บ่ได้จักโตเลยทุกคนเลยบางลั่นสามบังนะไปะเมื่อทุกคน นะมาขอโทษแล้วทุกคนเลย ลาตื่นลา ฮะ
นา
เบิ่งด้วยพอได้เพื่อนนี่นะ
นานา
ฮะ
นา
นี่
ตัวนั่น
เบิ่งดู
นี่ตา
<laughs>
จากหนุ่มช้ำนะ
เฮ้
อืม
ฮะ
โธ่ไม่รู้นี่นะ
ไปเลยเนาะ อ๋อ เอาเอาปลากระป๋องอยู่ อ๋อ พี่เหลือนี่นะ กินข้าวล่ะ ฮะ
กินแล้ว ข้าวอิ่มแล้วได้ช้ำไปเย็น
ไปเย็นไม่ได้จักโต ถือเลย หนูนี่เป็นหนูตัวนี้ อ่ะกินนมโซ่พวกดู
กินว่านมนะ
อ่า ดึกจบแท้เลย นะโอเคทุกคนเลย สำหรับยามบางลั่นมื้อนี้ก็บ่ได้ทุกคนเลย ยามแฮวนี่หมานอยู่ได้ตัวหนึ่งทุกคน ได้หนูพุกตัวหนึ่ง นะวันนี้หาอำน้ำก่อนทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอจบไว้ที่นี้ทุกคนเลยขอขอบใจที่มาติดตามและมาชมและมาเป็นกำลังใจให้ ฮะ ไปคลิปหน้าพอกันใหม่ทุกคน